สวัสดีครับเพื่อนๆชาวหมูพัด Channel วันนี้หลังจากที่เราไปเยี่ยมญาติที่จังหวัดสิงห์บุรีแล้ว ก็มีโอกาสเดินทาง ไปวัดพิกุลทองไปครับไปชมบรรยากาศวัดพิกุลทองกัน เข้ามาเราเจอพระหลวงพ่อองค์ใหญ่ บรรยากาศร่มรื่นมากครับ ดูเด่นเป็นสง่า วันนี้อาจจะภาพอาจจะ ไม่ค่อย smooth เท่าไหร่นะครับเพราะว่าอุ้มลูกไปด้วยแล้วก็ถ่ายไปด้วยนะครับ ก็พาชมบรรยากาศรอบๆวัด ได้ครับ นี่ครับเป็นมณฑลนะครับที่ มีน้ำพุแล้วก็ บรรยากาศร่มรื่น บรรยากาศสบายมีเสียงน้ำพุ นี่ครับเป็นมณฑลที่ ประดิษฐานองค์พระ เพื่อให้เราไว้กราบไหว้บูชานะครับ นี่ก็สลับกับแฟนแฟนเข้าไปไหว้ก่อนแล้วเราก็ ดูแลลูก อันนี้ก็ถึงคิวเราละ ไป เราไปไหว้พระกันครับ เดินเข้าไป บรรยากาศ เย็นสดชื่นมากนะครับ แผ่นไปข้างๆ ครับ ไหว้พระกันครับ ไหว้พระเสร็จ ก็พาลูก นี่คือไฮไลท์ของเด็กๆเลย ให้อาหารปลา มีความสุขมากเลยนะครับสำหรับเด็กๆที่มาปลาตัวใหญ่มาก ได้เวลาก็เหมือนเดิมครับเด็กๆไม่ยอมกลับครับ เจอพี่เต่า สามสี่ ตัว จะไม่ยอมกลับ ต้องยื้อยุดกันพักหนึ่ง กลับเถอะลูกกลับเถอะลูก ก่อนจะกลับเราก็ แวะมาที่ลานจอดรถ ถ่ายบรรยากาศมา โอเคครับถ้าไง กลับก่อนเดี๋ยวคลิปหน้า เจอกันใหม่ครับ ฝากช่องหมูพัด Channel ใน YouTube ด้วยนะครับ